ข้อความจากเมอร์ลิน สวัสดีมวลมนุษยชาติ ข้าคือเมอร์ลินพ่อมดในตำนานและที่ปรึกษาของกษัตริย์อาเธอร์ หนึ่งในกษัตริย์ผู้เปี่ยมพลังบวกเพียงไม่กี่องค์บนโลกใบนี้ และข้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ส่งสารนี้ถึงมวลมนุษยชาติ เรื่องราวและเทพนิยายมากมายถูกสร้างขึ้นเกี่ยวกับการเกิดและชีวิตของข้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วล้วนห่างไกลจากความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวในเชิงลบ นานมาแล้วข้าถูกส่งมายังโลกเพื่อช่วยกษัตริย์อาเธอร์ต่อสู้กับฝ่ายมืด ภารกิจของข้าประสบความสำเร็จและข้าสามารถปกป้องกษัตริย์จากเหล่าผู้มีพลังลบได้ พลังของข้าในฐานะสิ่งมีชีวิตมิติสูงแห่งแสงกำลังสร้างเวทมนต์ ในช่วงเวลานั้นแรงสั่นสะเทือนนั้นสูงกว่าตอนนี้มาก แม่ธรณีเกือบจะอยู่ในมิติที่ 5 และมีมังกรอยู่ในโลกนี้เหล่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสงกำลังเพิ่มพลังขึ้นทุกวันเพื่อช่วยปกป้องกษัตริย์อาเธอร์ เวทมนต์จะสามารถทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีองค์ประกอบบางอย่าง เช่นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณขั้นสูง แห่งแสงสว่างและ สภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์ซึ่งแทบไม่มีความมืดเลยเวทมนต์มีสองประเภทคือเวทมนต์ดีและเวทมนต์ดำในขณะนี้ ในเมทริกซ์3มิติแรงสั่นสะเทือนอยู่ในระดับต่ำเกินไป ที่จะใช้เวทมนต์ดีได้มีเพียงสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจบริสุทธิ์ จากแดนแสงสว่างที่สูงกว่าเท่านั้นที่จะสร้างมันขึ้นมาได้บนดาวเคราะห์ของคุณมีมนุษย์ที่ฝึกฝนเวทมนต์คาถาซึ่งเรียกว่าเวทมนต์ดำเวทมนต์นี้ถูกใช้เพื่อก่ออันตรายครอบงำบงการและควบคุมแสวงหามันด้วยเหตุผลที่เห็นแก่ตัวเพื่ออำนาจเกี่ยวข้องกับคำสาปเวทมนต์คาถาและพิธีกรรมมืดนอกจากนี้ยังมีการปลุกผีสื่อสารวิญญาณสื่อสารกับมนุษย์ที่คาดว่าตายไปแล้วเรียกปีศาจหรือวิญญาณมืดออกมาโดยมีจุดประสงค์เดียวคือการทำร้ายผู้อื่นในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครตายจริงๆแม้จะมีลักษณะภายนอกมากมายก็ตาม มันคือภาพลวงตาและการโกหกครั้งใหญ่ที่มาจากความมืดมิดเพื่อควบคุมมนุษยชาติใช้เพื่อกดขี่และปิดปากมนุษย์ด้วยการคุกคามชีวิตมนุษย์สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือคุณถูกบังคับให้ออกจากร่างกายด้วยเหตุผลต่างๆนานามักจะมาจากสุขภาพอุบัติเหตุสงครามความรุนแรงและอื่นๆเมื่อร่างกายหยุดทำงานโดยสิ้นเชิง มันเหมือนกับรถยนต์ที่ขับไม่ได้อีกต่อไปสำหรับทุกคนในโลกนี้ภาพแห่งความตายจะปรากฏขึ้นเมื่อบุคคลนั้นหยุดหายใจและร่างกายไม่ขยับสิ่งแรกที่มักจะเกิดขึ้นคือภายนอกร่างกายในร่างวิญญาณของคุณและคุณยังคงมองเห็นทุกสิ่งได้ตามปกติยกเว้นไม่มีใครเห็นคุณอีกต่อไปและคุณไม่สามารถขยับร่างกายใดๆในโลกนี้ได้อีกต่อไปเนื่องจากคุณไม่ได้อยู่ในมิตินี้อย่างสมบูรณ์แล้ว จากนั้นคุณจะได้รับข้อมูลทางโทรจิตว่าต้องทำอย่างไรต่อไปหรือไม่ก็ถูกแสงสว่างมาหาคุณเพื่อเริ่มต้นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตต่อไปในร่างใหม่กระบวนการกลับชาติมาเกิดมีข้อยกเว้น3ประการสำหรับเรื่องนี้ หากคุณเป็นวิญญาณที่บวก คุณมีตัวเลือกที่จะรอหากคุณไม่ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หากคุณเป็นวิญญาณมืด ในหลายชีวิตที่ผ่านมาคุณจะสูญเสียสิทธิ์ในการกลับชาติมาเกิดใหม่ และคุณจะถูกพาไปยังที่ที่วิญญาณลบทั้งหมดอยู่ในรูปแบบฟองสบู่โดยส่วนใหญ่ก็แค่ทบทวนสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดที่เคยทำกับผู้อื่นวิญญาณบางดวงได้รับโอกาสอีกครั้งเมื่อพวกเขาได้เรียนรู้จากมันและมุ่งหน้าสู่แสงสว่างในขณะที่ดวงอื่นๆถูกลบออกจากการดำรงอยู่โดยสิ้นเชิงจากการทำร้ายเบกกิ้งมากเกินไปในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ประการที่ 3 คือคุณจะกลายเป็นผีที่ติดอยู่ระหว่างมิติ ฮาโลวีนเป็นวันหยุดที่ฝ่ายมืดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการกระทำชั่วร้ายของพวกเขาและได้ทำพิธีกรรมมืดต่างๆแม้กระทั่งการสังเวยมนุษย์เด็กๆมนุษย์ถือว่าวันหยุดนี้เป็นการเฉลิมฉลองเชิงบวกสำหรับเด็กๆโดยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพวกเขากำลังสนับสนุนความชั่วร้ายอย่างแท้จริงซึ่งทำให้ วันที่ 31 ตุลาคมนี้มีความเข้มแข็งขึ้นธีมหลักของเทศกาลนี้คือการทำให้ผู้อื่นหวาดกลัวและความสยองขวัญซึ่งมักจะแต่งกายด้วยชุดที่ดูมืดมิดเช่นแม่มดสัตว์ประหลาดโครงกระดูกผีแวมไพร์มนุษย์หมาป่าและแม้แต่ฟักทองก็ยังดูชั่วร้ายพร้อมรอยยิ้ม ที่แกะสลักไว้คุณคิดว่าสิ่งนี้มาจากแสงสว่างหรือไม่ แน่นอนว่าไม่ คุณยังมีแม่มดอยู่ในโลกของคุณซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นฝ่ายมืดและใช้เวทมนต์ดำเพื่อต่อสู้กับมนุษย์เด็กๆแต่งกายด้วยชุดฮาโลวีนที่แตกต่างกันหลายคนเป็นฝ่ายมืดออกไปเล่นกลอุบายและเลี้ยงขนม มันแค่ปลูกฝังพวกเขาให้เข้าสู่ความมืดโดยไม่คิดอะไรมากนักแม้แต่ส่วนของขนมก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนักเพราะมนุษย์ร่วมกันมอบพลังให้กับทุกสิ่งภายนอกเช่นน้ำตาลซึ่งส่งผลเสียต่อฟันในทางลบและก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆน้ำตาลเพียงอย่างเดียวไม่มีพลังทำอะไรได้แต่ความเชื่อที่แรงกล้าในน้ำตาลจากมนุษย์กลับทำให้มันมีพลังที่จะส่งผลเสียความคิดนั้นมาจากความมืด เดิมทีพลังนั้นมาจากภายในตัวคุณจากจิตวิญญาณของคุณซึ่งเชื่อมโยงกับจิตสำนึกแห่งแสงแห่งจักรวาลไม่ใช่จากภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อสภาพการบนโลกไกอา ในปัจจุบันมนุษย์ชอบไปบ้านผีสิงหรือสถานที่ต่างๆเพื่อหลอกตัวเองเพื่อความสนุกแต่ผลลัพธ์ที่ตามมาเมื่อคุณไปเยี่ยมชมอาคารที่มีประวัติศาสตร์อันมืดมิดเกี่ยวกับการที่มนุษย์ถูกทารุณกรรมทรมานฆาตกรรมถูกบังคับให้ออกจากร่างกายหรือมีผีสิงอยู่ในนั้น พวกคุณกำลังเปิดเผยตัวเองต่อพลังงานมืดและคุณอาจมีสิ่งลบๆยึดติดอยู่กับร่างกายซึ่งจะดูดพลังงานของคุณได้โจมตีและควบคุมร่างกายของคุณสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณในทางบวกเช่นการมีสิ่งมีชีวิตด้านมืดมาเกาะติดซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเว้นแต่คุณจะไวต่อความรู้สึกมากพอ ที่จะรู้สึกถึงพวกมันที่เข้ามาในร่างกายของคุณ พวกมันจะดูดพลังงานของคุณทำให้การสั่นสะเทือนของคุณลดลงดึงดูดเหตุการณ์และผู้คนด้านลบเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะพวกมันมักจะโหยหาพลังงานมืดมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อดูดพลังงานนั้นซึ่งทำให้พวกมันมีพลังและอำนาจควบคุมคุณมากขึ้นพวกมันจะอยู่ที่นั่นจนกว่าคุณจะถูกบังคับออกจากร่างมนุษย์เว้นแต่พวกมันจะถูกสิ่งมีชีวิตแห่งแสง Light Being กำจัดออกไปผ่านมนุษย์ที่สามารถสื่อสารกับพวกมันได้ หรือแสงจะถูกนำเข้าสู่ชีวิตของคุณผ่านความจริงทางจิตวิญญาณและการทำสมาธิอย่างเงียบๆ เช่นเดียวกับผีที่มีอยู่จริงในโลกสามมิติของคุณ มันเกิดขึ้นกับวิญญาณ ซึ่งปฏิเสธที่จะยอมรับการสิ้นสุดของชีวิตมนุษย์ทางกายภาพ และปฏิเสธที่จะก้าวต่อไปดังนั้นพวกมันจึงติดอยู่ในมิติและกลายเป็นผี ปกติแล้วการมีผีหรือสิ่งลี้ลับอยู่ในบ้านหรืออาคารใดๆ ไม่ใช่เรื่องดีเพราะส่วนใหญ่แล้วพวกมันมักจะเป็นวิญญาณร้าย พวกมันมักจะชอบทำให้ผู้คนหวาดกลัวด้วยเหตุผลหลักสองประการ คือพวกมันโกรธที่มนุษย์ยังคงวนเวียนอยู่ในที่เดิมๆที่พวกมันอยู่หรือพวกมันชอบได้รับปฏิกิริยาจากผี เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง เพราะไม่มีใครเห็นพวกมันได้ยกเว้นผีตนอื่นๆ ผีสามารถทำให้คุณหวาดกลัวได้หากคุณปล่อยให้มันกลัวพวกมันก็สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของได้เช่นกัน แต่มันไม่สามารถทำร้ายร่างกายคุณหรือละเมิดความเป็นส่วนตัวบางอย่างของคุณได้ เช่นการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งหมดและการใช้ห้องน้ำพวกมันจึงถูกปิดกั้นไม่ให้มองเห็น เนื่องจากจักรวาลมีกฎเกณฑ์มากมายที่ต้องปฏิบัติตามไม่ว่าจะอยู่ในมิติใดก็ตาม พวกมันมักจะปรากฏตัวอยู่รอบรอบสิ่งมีชีวิตที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำ พวกมันถูกดึงดูดเข้าสู่ความมืดและอยู่ห่างจากสิ่งมีชีวิตที่มีแสงสว่าง ผีมักจะติดอยู่ในความเป็นจริงนี้ เว้นแต่ว่าพวกมันจะถูกชี้นำและถูกส่งไปพบกับแสงสว่าง หรือฝ่าฝืนกฎเหล่านั้นพวกมันยังสามารถได้ยินผ่านโทรจิต ซึ่งเป็นการสื่อสารที่ใช้สื่อสารระหว่างมิติและความเป็นจริงที่แตกต่างกัน คุณมีวิญญาณอยู่บ้างบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งมีอายุมากกว่า100 ปีมนุษย์หลายคนยังคงไปที่สุสานโดยคิดว่าพวกเขากำลังให้ความเคารพและไปเยี่ยมเยียนคนที่พวกเขารัก แม้กระทั่งพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเลยคนที่พวกเขารักไม่ได้อยู่ที่นั่นเลย มีเพียงร่างมนุษย์ที่เน่าเปื่อยพร้อมโครงกระดูกฝังอยู่ในโลงศพใต้ดิน พวกเขาได้ก้าวไปสู่จุดหมายหรือชีวิตต่อไปแล้ว สุสานเป็นสถานที่เชิงลบที่ควรไปเยี่ยมเยียน เป็นตัวแทนของความตายที่มาจากฝ่ายมืด โดยปกติแล้วหลายคนจะสวมชุดสีดำไปงานศพ เหล่าฝ่ายมืดชอบสวมใส่ชุดสีดำและสีแดงที่เป็นตัวแทนของความชั่วร้ายและลัทธิซาตาน อีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณไปที่สุสานคุณกำลังเปิดรับพลังงานเชิงลบซึ่งเป็นที่ที่วิญญาณมืดชอบอยู่ มองหาร่างมนุษย์เพื่อผูกพันพวกมันมีอยู่จริงเพราะนี่คือมิติต่ำที่เต็มไปด้วยความมืด ก็เหมือนกับผีนั่นแหละที่ชอบอยู่ตรงนั้นและรอใครสักคนให้ตามไปที่บ้าน มนุษย์ยังคงดูหนังและรายการสยองขวัญ ซึ่งจุดประสงค์หลักคือทำให้ผู้คนกลัว อีกอย่างมันมาจากความชั่วร้าย ความกลัวหล่อเลี้ยงเหล่าผู้มีพลังด้านลบบนโลกใบนี้ มันเป็นหนึ่งในอาวุธหลักที่พวกเขาใช้ต่อสู้กับมนุษย์เพื่อควบคุม ผ่านรูปแบบต่างๆมากมายทั้งความขัดแย้งสงครามผู้นำและนักการเมืองฝ่ายมืด กองทัพตำรวจเรือนจำการทรมานการทารุณกรรมระบบการเงิน ไวรัสและโรคภัยไข้เจ็บที่ถูกสร้าง ภัยคุกคามจากการสูญเสียชีวิตความรุนแรงการสร้างความขาดแคลนในรูปแบบต่างๆทรัพยากรเงินอาหารน้ำยาเงินเฟ้อการปั่นราคาน้ำมันและอื่นๆวิญญาณด้านลบใช้กลอุบายเพื่อหลอกล่อมนุษยชาติและกักขังพวกเขาไว้ในสภาวะสั่นสะเทือนต่ำโดยไม่มีโอกาสได้เห็นความหมายที่แท้จริงของวันฮาโลวีนเวทมนต์มีอยู่จริงในมิติแสงที่สูงขึ้นแต่ไม่ใช่ในสามมิติปัจจุบันมนุษย์ใช้เพียงองค์ประกอบที่เป็นอันตรายเช่นเวทมนต์ดำผ่านเวทมนต์คาถาเท่านั้น เมทริกของคุณถูกสร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นทุกสิ่งในสิ่งที่เป็นบวกต่อมนุษยชาติโดยการสร้างกำแพงกั้นระหว่างสภาวะสั่นสะเทือนต่ำและสูงเพื่อไม่ให้สิ่งดีใดๆเข้ามาหลังจากที่พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงและขจัดสิ่งกีดขวางออกไปจากโลกของคุณและเปลี่ยนพลังงานไปในทิศทางบวกสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เด็กๆจะต้องเชื่อมั่นและไม่สูญเสียศรัทธาในสิ่งเหนือธรรมชาติมิฉะนั้นพวกเขาจะกลายเป็นเป้าหมาย ของการถูกควบคุมหรือถูกชักจูงโดยความมืดเด็กๆที่ยอมรับการมีอยู่ของเวทมนต์จะอยู่เหนือคลื่นความถี่สามมิติและไม่สามารถถูกอิทธิพลจากความชั่วร้ายได้เนื่องจากเวทมนต์หล่อเลี้ยงจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขาซึ่งมาจากจิตวิญญาณเท่านั้นอย่าเฉลิมฉลองหรือสนับสนุนวันฮาโลวีนเพราะเป็นวันหยุดแห่งความชั่วร้ายที่หล่อเลี้ยงความมืดซึ่งใช้พลังของมันต่อต้านมนุษยชาติเพื่อกดขี่พวกเขา เมื่อเร็วๆนี้คุณได้พบกับเหตุการณ์คล้ายลูกไฟพร้อมเสียงดังในประเทศไทย จริงๆแล้วมันคือส่วนหนึ่งของยานอวกาศที่กำลังลุกไหม้ ยานอวกาศของฝ่ายมืดกำลังเข้าสู่วงโคจรของโลก และปฏิเสธที่จะตอบสนองต่อการสื่อสารจากกองกำลังแห่งแสงสว่าง เพื่อระบุตัวตนและปฏิบัติตามคำสั่งเพื่อหันหลังกลับและออกจากโลกนี้ไป มันคืออารยธรรมกาแล็กซี่มืดยุคใหม่ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน โดยมีอาคอนอยู่บนยานเป็นผู้ชี้ทางให้พวกเขาไปยังดาวบ้านเกิดของมนุษย์ ยานอวกาศง่ายมืดยังคงโคจรมาลงจอดบนโลกนี้ เนื่องจากเป็นยานรบมันจึงโจมตีประชากรมนุษย์และนำความหายนะมาสู่ไกอากองบัญชาการอัชตาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำลายมัน ชิ้นส่วนสุดท้ายของยานอวกาศจึงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในประเทศไทย โดยทั่วไปแล้วลูกไฟหรืออุกกาบาตมักจะไม่เผาไหม้หมดสิ้นด้วยเวทมนต์ก่อนที่จะตกถึงพื้นโลก ดังที่เห็นได้บ่อยๆบนท้องฟ้านี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในอวกาศหรือจักรวาลทั้งหมด ลูกไฟอุกกาบาตหรือดาวหางมีขนาดใหญ่กว่ามาก และพุ่งชนดาวเคราะห์อย่างรุนแรงด้วยความเร็วสูง สร้างความเสียหายหรือแม้กระทั่งทำลายล้างดาวเคราะห์เหล่านั้นจนสิ้นซาก หากไม่มีอารยธรรมกาแล็กซี่ขั้นสูงคอยปกป้องดาวเคราะห์ดวงนี้ กองกำลังแสงกาแล็กซี่หยุดยั้งเหตุการณ์ในอวกาศเหล่านี้ ด้วยการกำจัดพวกมันและตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการเผาไหม้ลูกไฟ อุกกาบาตและยานมืดให้หมดสิ้นก่อนที่จะพุ่งชนสิ่งใดก็ตามบนโลกแม่ โปรดจดจ่ออยู่กับการขยายจิตสำนึกทางจิตวิญญาณแห่งแสงของคุณ เปิดใจของคุณรับเวทมนต์ภายในตัวคุณ และโอบกอดสิ่งรอบข้างด้วยความรัก ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กซี่ โปรดรับพรและความรักจากฉัน เริ่มตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆมากขึ้นหากสิ่งนั้นมาจากแสงสว่างหรือความมืด เพียงเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมนุษย์ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นบวกโดยอัตโนมัติ เมอร์ลิน ถ่ายทอดโดยเอเรนา เวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กซี่